สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีนะครับ และในคลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้ วิธีการทำโครงสร้างกระโจม เพื่อที่จะอบต้นไม้แบบงบประหยัดนะครับทุกคน ก็คือในตอนนี้เนาะก็คือผมได้ทำการทำกระโจมนะครับทุกคน ซึ่ง นำไม้ไผ่มาทำนะครับทุกคน จะเป็นการทำกระโจมแบบงบประหยัดสุดๆเลยนะครับทุกคน ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการอยากจะทำกระโจมด้วยงบประหยัดนะครับ ก็สามารถดูแบบที่ผมทำแล้วนำไปทำได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะใช้ไม้ไผ่นะครับ เอามาทำเป็นกระโจมสำหรับอบต้นไม้ที่เราต้องการอยากจะเสียบยอด นะครับทุกคน ให้ทุกคนดูเนาะ ซึ่งหลักๆเลยก็จะนำไม้ไผ่แล้วก็ เอาเชือกฟางนะครับทุกคน มาผูกไว้แบบนี้เลย ก็จะได้กระโจม ที่ใช้งบประหยัดนะครับทุกคน ซึ่งผมก็จะทำไว้ เพราะว่าผมทำการเสียบยอดนะครับทุกคน เสียบยอดต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นการเสียบยอด ต้นทุเรียนหรือว่าต้นไม้อื่นๆนะครับทุกคน อย่างเช่นผมก็จะทำการ เสียบยอดต้นทุเรียนเนาะ ซึ่งการทำโครงสร้าง กระโจมแบบนี้นะครับทุกคน สามารถ ประหยัดงบของเรา นะครับทุกคน ซึ่งเรามีแค่ไม้ไผ่เนาะ ก็สามารถทำได้แล้วนะครับทุกคน แบบนี้เลย เราไม่จำเป็นต้อง ไปซื้อท่อนะครับทุกคน เราสามารถนำเอาไม้ไผ่ แล้วก็ทำโครงสร้างแบบนี้เลย ก็คือผม จะใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่เล็กแบบนี้ แล้วก็นำเอาเชือกฟางมาผูกไว้ ซึ่งสามารถเป็นแนวทางสำหรับใครหลายๆคนได้นะครับทุกคน ด้วยงบประหยัด ให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการผูกเชือกแบบนี้ นะครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้เนาะคงเป็นแนวทางนะครับทุกคนสำหรับใครหลายๆคนที่ต้องการอยากจะทำ ที่อบต้นไม้นะครับ แบบงบประหยัดเลย และจะพามาดูนะครับ กระโจม ที่ผมได้ทำเสร็จแล้วนะครับทุกคน และนี่ก็คือกระโจมที่ผมได้ทำเสร็จแล้วนะครับทุกคน ผมได้ทำการอบต้นไม้แล้วเนาะ ได้ทำการเสียบยอดแล้วก็อบต้นไม้ มันก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับทุกคน ได้รูปแบบประมาณนี้ ซึ่งสำหรับใครหลายๆคนก็สามารถ นำเอา นะครับทุกคนเทคนิคและก็ ดูตามแบบได้นะครับ เพื่อที่ไปทำกระโจมให้แก่ต้นไม้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ที่พาทุกๆคนมาดูเนาะ เราก็จะได้กระโจมในแบบงบประหยัดแล้วนะครับทุกคน แบบนี้เลย ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที่พาทุกคนมาดู แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปที่จะอัปเดต สวัสดีครับ